อันเดร โอนาน่าครับผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมอรูนจากอินเตอร์มิลานครับในวัย ยี่สิบหก ปีครับประกาศอำลาทีมชาติแคเมอรูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งข่าวนี้หากใครได้ดูฟุตบอลโลกก็คงจะรู้ครับอาการแบบนี้โอนาน่าคืออาการงอแงครับ เมื่อวานนี้ครับเจ้าตัวก็ได้มีการทวิตผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวครับบรรยายการอำลาทีมชาติอย่างสวยหรูเลยครับแต่ว่าไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นที่ทะเลาะกับริโกแบร์ซงโค้ชทีมชาติแคเมอรูนแต่อย่างใดครับแต่เจ้าตัวเนี่ยก็เขียนไปทางแบบโลกสวยซะมากกว่าครับจริงๆโอนาน่าครับเป็นผู้รักษาประตูที่ฝีมือดีคนหนึ่งอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับแต่ด้วยความที่หยิ่งผยองครับคิดว่าตัวเองเก่งมีความมีอีโก้สูงครับ เนี่ยครับคือสิ่งที่จะมักทำลายตัวนักฟุตบอลเองครับหากใครได้ดูเกมฟุตบอลโลกทีมชาติแคเมอรูนครับนัดแรกครับเขามีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงครับแต่หลังจากนั้นครับเขามีปัญหากับโค้ชอย่างริโกแบร์ซงครับเพราะเหตุว่าไอ้ตัวของโอนาน่าเนี่ยมันชอบเติมขึ้นมาสูงรับส่งบอลกับเพื่อนเนี่ยจนถึงเกือบครึ่งสนามเลยและริโกแบร์ซงเนี่ยก็ขอว่าขอได้ไหมขอให้เปลี่ยนสไตล์การเล่นของตัวเองได้ไหมเพราะว่าการเล่นแบบเนี้ยมันเพิ่มความเสี่ยงของทีมโดยไม่จำเป็นเลยเพราะว่าถ้ามันเสียบอลตรงกลางการรับส่งบอลมันพลาดเนี่ยคู่แข่งเนี่ยอาจจะฉวยโอกาสตรงนี้แล้วก็ช่องโหว่ตรงนี้ในการโจมตีและก็ทำให้ทีมแพ้ได้แต่สุดท้ายครับโอนาน่าครับด้วยความที่มีอีโก้ครับเขาไม่ยอมเปลี่ยนสไตล์การเล่นของตัวเองครับเพราะเขาคิดว่าการเล่นแบบนี้ของเขาอ่ะมันถูกต้องแล้วมันไม่ได้ส่งผลเสียอะไรมากมายแต่นั่นแหละครับสิ่งที่ริโกแบร์ซงทำครับเขามองว่าคุณน่ะต้องเลือกทำเพื่อทีมเป็นอันดับแรกไม่ใช่เล่นเพื่อตัวเอง และสุดท้ายครับโอนาน่าก็โดนไล่ตะเพิดกลับบ้านไปก่อนเพื่อนเลยครับดูแล้วครับอนาคตทีมชาติของเขาก็คงจะจบลงครับหากริโกแบร์ซงยังเป็นโค้ชอยู่แต่อนาคตถ้ามีการเปลี่ยนโค้ชก็ไม่แน่ครับที่นักเตะอย่างโอนาน่าจะกลับเข้ามาเล่นให้ทีมชาติอีกครั้งมันก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าผมเคยเห็นฟอร์มตั้งแต่เขาอยู่อาแจกครับไอโอนาน่าเนี่ยมันก็เป็นผู้รักษาประตูฝีมือดีจริงๆแหละแต่มาเสียคนด้วยความเป็นอีโก้นี่ก็ไม่ไหวครับยากที่ใครจะชอบครับหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อให้ฟุตบอลเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณกับ Director of Football ครับ